สวัสดีค่ะ ส่งมาให้เลือก4ใบนะคะ นี่ค่ะ 2 3 แล้วก็4ค่ะ เดี๋ยวจะให้ชมกันทีละใบนะคะ ใบแรกก่อน ใบแรกพุ่มจะใหญ่หน่อย จะงาม นี่ค่ะ นี่ใบที่1ค่ะ ต่อมา แก้วใบที่2ใบที่2ยอดเพิ่งขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ2ยอด ก็เรียกอะไรหน่อเพิ่งขึ้นมาประมาณอย่างนี้เลยค่ะ2หน่อ นี่นะคะ ก็เป็นหน่ออ่อนๆแล้วก็หน่อแตกใบ2แล้วมา3ค่ะ3นี่ก็จะมี ขึ้นมาเป็นกอๆคล้ายๆอันที่1อะค่ะ นี่นะคะ3ใบก็สวยค่ะใบ3สวย แล้วมา4นะคะ4จะมีหน่อขึ้นมาเล็กๆหน่อหนึ่ง เนี่ยค่ะ4แล้วก็ ใบก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ต้น ยอดอ่อน นี่ค่ะยอดอ่อน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น399มาให้ชมก่อนเผื่อสนใจนะคะ399กำลังงามค่ะพอดีว่าได้น้ำฝน ประมาณนี้นะคะ อันนี้1 2 3 4ค่ะ